เราใช้อาหารเนี่ยให้เป็นยากับข้าวกับปลานี่คือยาวิเศษของเรา สูงวัยก็คืออายุที่เกิน 60 ถือว่าสูงวัย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นอันดับแรกก็เรื่องของความเสื่อมนะครับ เพราะฉะนั้นสูงวัยทำไมสุขภาพไม่ดี มันเกิดจากปัจจัย2อย่าง คือปัจจัยภายในกับปัจจัยภายนอก สำหรับปัจจัยภายในที่สำคัญอันดับแรกคือเรื่องของความเสื่อมที่เสื่อมขึ้นตามวัยเนี่ยก็คือเรื่องของสมอง เรื่องของตับไตหัวใจปอด หรือในเรื่องของระบบกระเพาะอาหารลำไส้อาหารการกิน แต่บางคนอาจจะดูแลตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นการเอาใจใส่จากบุคคลรอบข้างนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญอย่างหนึ่ง ก็ไล่มาแล้วตั้งแต่เรื่องของระบบสมอง สมองทำงานช้าลงนะครับ มีเรื่องของความจำเสื่อมเกิดขึ้นได้นะครับ มีเรื่องของภูมิต้านทานต่างๆที่ไม่ดีเกิดโรคแทรกต่างๆได้นะครับ ส่วนในระบบโครงสร้างและกล้ามเนื้อนี่มีความสำคัญยังไงครับ ถ้าพวกนี้เนี่ยเกิดการอ่อนแอลง เกิดความแข็งแรงน้อยลงนะครับ สิ่งที่ตามมาคือเรื่องการหกล้ม การเกิดกระดูกหัก การเกิดการฉีกขาดหรือการบาดเจ็บของข้อเอ็นต่างๆ ก็ทำให้คุณภาพชีวิตของบุคคลหรือผู้สูงวัยเนี่ยจะเสียลงไปมากเลยนะครับ เราใช้อาหารเนี่ยให้เป็นยา นะครับ กับข้าวกับปลานี่คือยาวิเศษของเรา อาหารที่เรารู้อยู่แล้วว่าอาหารหลักของเราเนี่ยคืออาหารหลัก5หมู่ จริงๆมันอยู่ในอาหารที่เรากินในชีวิตประจำวันนะครับเขาเรียกว่าเราต้องกินให้สมดุล ไขมันแป้งน้ำตาลเนี่ยให้น้อยนะครับ เพราะเป็นส่วนนี้เป็นส่วนที่เป็นส่วนเกินแล้วก็จะสะสมกลายเป็นโรคได้นะครับ ในทุกวัยเลยเนี่ยเราสามารถที่จะเสริมกระดูกของเราให้แข็งแรงได้ โดยเฉพาะเป็นตัวพื้นฐาน อันดับแรกเลยคือเรื่องของธัญพืช ธัญพืชเนี่ยเราจะนึกถึงข้าวกล้องพวกถั่วต่างๆโดยเฉพาะพวกถั่วฝักทั้งหลายเนี่ยก็เป็นอาหารที่เสริมคุณภาพมีประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของกระดูกนะครับและในส่วนของธัญพืชมีความสำคัญนะครับ ส่วนผักที่เน้นก็คือผักที่มีลักษณะของผักใบเขียวทั้งหลายนะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องเห็ด มีการศึกษาว่าถ้าเราเห็ดสดเนี่ยนะครับ เอาไปตากแดดสักประมาณ 1-2 ชั่วโมงแดดจัดๆเลยเนี่ยนะครับ เห็ดตรงนั้นเนี่ยจะสร้างวิตามินดีขึ้นมาอีกเป็น100เท่าเลย หลังจากนั้นเนี่ยเราเห็ดไปล้าง เอาเห็ดไปทำความร้อนไปทำสุกไปปรุงเนี่ยวิตามินดีก็ยังอยู่ในเห็ดนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะดูดซึมเข้าไปได้ แล้วก็ไปใช้เป็นประโยชน์กับร่างกายได้ครับ ถัดไปอันนึงคือเรื่องของเนื้อสัตว์ ซึ่งเมื่อสักครู่ได้กล่าวแล้วว่าเนื้อปลาเป็นเนื้อที่มีคุณภาพที่ดีสำหรับในเรื่องของการเสริมกระดูก อาจจะเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นปลาใหญ่นะครับ ปลาเล็กปลาน้อยกินทั้งกระดูกเลย หรือแม้แต่เรื่องของปลากระป๋องซึ่งเรากินทั้งกระดูกเลยก็ได้นะครับ ถัดไปที่พูดกันมากคือเรื่องของนมและผลิตภัณฑ์ของนม เช่นอาจจะเป็นเนยเป็น โยเกิร์ตอะไรพวกนี้ต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็เลือกส่วนที่ก็ทำให้เป็นพวกไขมันต่ำแล้วนะครับสุดท้ายที่ก็ถามกันเยอะคือเรื่องของเต้าหู้นะเต้าหู้แข็งฟองเต้าหู้เต้าหู้ต่างๆก็มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นหลักๆเหล่านี้เนี่ยจะช่วยเราได้เยอะในเรื่องของกระดูกครับ ในเรื่องของการพักผ่อนที่เพียงพอนะครับอย่างน้อยๆเนี่ย 6-8 ชั่วโมงนะครับผลดีของการออกกำลังกายอย่างที่ว่าเมื่อกี้แล้วเนี่ยอีกอันนึงที่สำคัญคือเรื่องว่ามันจะช่วยทำให้โรคต่างๆน้อยลงด้วยเช่นไขมันในเลือดน้อยลงน้ำตาลในเลือดคุมได้ดีความดันโลหิตต่างๆเนี่ยคุมได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้กระฉับกระเฉงขึ้นทำให้สามารถที่จะออกไปข้างนอกเข้าสังคมอะไรต่างๆได้ดีขึ้นด้วยนะครับ อันดับแรกคือเรื่องของการควบคุมอาหารนะครับอันดับที่2คือเรื่องของการออกกำลังกายการพักผ่อนการนอนหลับที่เพียงพอและเหมาะสมเช่นกันนะครับ หมั่นดูแลตรวจสุขภาพตัวเองนะครับแล้วก็หรืออาจจะไปตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะครับลดภาวะความเสี่ยงต่างๆเช่นเราทราบว่าอาหารบางอย่างยาบางอย่างเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็หลีกเลี่ยงนะครับเรื่องของอารมณ์จิตใจก็มีความสำคัญนะครับเราต้องควบคุมฝึกควบคุมเรื่องของอารมณ์จิตใจแล้วก็ที่สำคัญคือเราต้องสร้างสังคมสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นก็จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขและก็แข็งแรงครับ